วันที่ 3 เดือนพฤศจิกายน 2566 สมาคมฟุตบอลแห่งประเทศไทยนะครับได้ประกาศรายชื่อ 26 รายชื่อนะครับที่จะแข่งในรายการฟุตบอลโลกรอบคัดเลือกโซนเอเชียนะในนัดที่ 1 นัดที่ 2 ที่กำลังจะลงเตะในนัดแรกในวันที่ 16 พฤศจิกายนนี้นะครับสำหรับรายชื่อทั้ง 26 คนนะมีดังต่อไปนี้นะครับผู้รักษาประตู 3 คนด้วยกันนะครับมีกำพลปฐมอัฐกุลจากสโมสรราชบุรี FC นะครับ คนที่ 2 สรานนท์อนุอินทร์จากลีโอเชียงรายยูไนเต็ดคนที่ 3 นี่มาจากแบงคอกยูไนเต็ดนะครับปฏิวัติคำไหมนี่ครับสำหรับผู้รักษาประตูของทีมชาติไทยชุดนี้มีด้วยกัน 3 คนนะครับกองหลังก็จะประกอบไปด้วยนะครับ 1 เลยธีราทรบุญมาทันจากบุรีรัมย์ยูไนเต็ดนะครับ พรรษาเหมิบูลย์อันนี้ก็จากบุรีรัมย์ยูไนเต็ดเหมือนกัน แล้วก็มีเควินดีลมรำสโมสรการท่าเรือโอ้พระเจ้า เป็นไปได้ยังไงเควินดีลมรำโอ้พระเจ้าจากการท่าเรือ <laughs> ต่อมานะสุพนันท์บุรีรัตน์นะสโมสรการท่าเรือเหมือนกันเฉลิมศักดิ์อักขีนี่ก็การท่าเรือนะการท่าเรือเหมือนกันการท่าเรือส่งเข้าประกวด3คนเลยนะครับคนต่อมานิติพงษ์เสลานนท์จากทูแบงคอกนะมานูเอลทอมเบียสโมสรแบงคอกยูไนเต็ดเหมือนกันคนหนึ่งก็เป็นสุพรรณทองส่งจากแบงคอกโอ้แบงคอกส่งเข้าประกวด3คนเหมือนกันนะครับโอ้ได้เรื่องเลยได้เรื่องเลย อันนี้จากตัวต่างชาตินะครับเอเลียสเดลละสโมสรบาหลียูไนเต็ดจากอินโดนีเซียนะครับผม แล้วก็มีกฤษดากาแมนชลบุรี FC ทิสตองโดจากเมืองทองยูไนเต็ดทิสตองโดเราก็ติดครับ กองกลางก็จะประกอบไปด้วยนะครับสารัตอยู่เย็นชนาทิพย์สงกสินแล้วก็ พิธิวัฒน์สุจิธรรมกุลนะอันนี้จากสโมสร BG ปทุมยูไนเต็ดนะครับผมถัดมาก็จะเป็นวีรเทพป้อมพันธ์จากสโมสรเมืองทองยูไนเต็ดนะ ต่อมาก็จะมีลุงรัตน์ภูมิจันทึกแล้วก็ปกเก้าอนันต์นะครับจากทูแบงคอกยูไนเต็ดสองตัวนี้ก็ ฟอร์มกำลังดีเลยฮะฟอร์มกำลังเข้าฝักเลยถัดมาก็จะเป็นบดินทร์ผาลานะจากการท่าเรือ FC แล้วก็เอกนิษฐ์ปัญญาจากสโมสรอุรุวะเลสไดมอนด์จากญี่ปุ่นนะ เอกนิษฐ์ติดชุดนี้นะครับฟอร์มกำลังดีเหมือนกันนะครับเอกนิษฐ์เอาใจช่วยนะแล้วก็มีสุภโชคสารชาติจากฮอกไกโดคอนซาโดเลซัปโปโรโอ้ อันนี้ก็มาจากญี่ปุ่นเหมือนกันสุภโชคเนี่ยฟอร์มกำลังดีเลยดีจัดๆเลยแหละสำหรับกองหน้านะครับมี3คนนะมีธีรศิลป์จาก BG ปทุมแล้วก็สุภชัยใจเด็ดจากสโมสรบุรีรัมย์ยูไนเต็ดสุพนัทเหมือนตาจากสโมสร OH ดูเวนประเทศเบลเยียม ศูนย์หน้าทั้ง3คนเนี่ยรอลุ้นธีรศิลป์คนเดียวนะครับเพราะว่ายังมีอาการบาดเจ็บนิดหน่อยนะลองลุ้นว่าจะฟิตทันแมตช์วันที่16นี้หรือเปล่านะสำหรับนักกีฬานะครับก็จะเข้าเก็บตัวในวันที่9พฤศจิกายนนะเพื่อ เริ่มการฝึกซ้อมแล้วก็จะลงแข่งในวันที่ 16 พฤศจิกายนนะครับ ที่จะถึงเนี่ยอีก 10 กว่าวันเนี่ยเวลา 19 นาฬิกาณสนามราชมังคลากีฬาสถานนะครับ ทีมชาติไทยพบทีมชาติจีน สำหรับแฟนบอลที่เข้าไปเชียร์ก็สามารถซื้อบัตรได้ที่หน้าสนามนะครับ บัตรน่าจะมีนะ บัตรไม่หมดหรอกดูแลเข้าไปซื้อกันได้นะครับผม ใครที่เป็นแฟนบอลให้กำลังใจทีมชาติไทยกันนะครับผมไทยแลนด์สู้ๆนะช้างศึกจะกลับมายิ่งใหญ่ในเวทีเอเชียได้หรือเปล่าต้องลุ้นกันนะครับผมเอาใจช่วยครับผม